สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยกับ มื้อนี้ได้กุ้งลายเสือมาค่ะ กุ้งลายเสือมีแบบลวกกับแบบบ่ลวก เพิ่นว่าเอาแบบซาซิมิดิบมานำ <laughs> ของกระแตน้อยน้ำจิ้ม สีแดงๆนี่บ่แม่นหยังนะคะพริกเผากระแตน้อยใส่พริกเผาเอา นี่ความเผ็ดสุดยอดเลยล่ะค่ะอ่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
มื้อนี้แพ็คคู่ครับมื้อนี้
<laughs>
อิหยัง
ลืมว่า
เอาเข้ามาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
โอ้ ได้
เจ้าเดี๋ยวยังไงท่านนี่แบบมะละครับ
นะ โอ้
ขาดบ่ได้ครับตัวนี้
ย
เอาก่อนเลยนี่
เอาเลยเอาเลยเอาขวดก่อน ได้ผักสลัดงามๆมา ใส่
ลองแจ่ว ฝีมือน้องกระแต
เพิ่นว่าแดงๆนี่อะอาจจะว่ามันเผ็ด บ่ปานใดค่ะ เพราะว่าใส่พริกเผา เนื้อแบบ เด้งๆหวานๆ
สู้ของข่อยบ่ได้
อันนั้นเผ็ดจวดจัดโพด <laughs>
กุ้งนี้
ตอนนั้นมันต้องสำหรับผู้มักเผ็ด
ตัวนี้ ไปแซ่โซดาเลย
ผู้กินเผ็ดบ่ได้ก็ ลองเบิ่ง ใส่ พริกเผาคือกระแตน้อยเด้อค่ะ มันจะบ่เผ็ดแรง พอกินได้
นี่ผักกาดกรอบครับคือผักกาด เป็นผักกาดกรอบ
เป็นง่ายๆผักกาดกรอบ แต่ในซื้อมันผักกาดแก้วพุ่นละ เห็นไปอ่านในซอง เป็นผักกาดแก้ว
ตัวนี้บ่ได้อ่านยาก มะละครับ
เนื้อแบบหวาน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 เด้งๆ
ลองดูนะ
ตัวแบบ สดแห้งจะหวานค่ะ
ลองดูนะ
โอ้โห เนี่ย แบบเต็มปากเต็มคำ บ่เอาบ่หอมสิ
หืมโอ้จบ มื้อนี้ก็เอาอยู่ข้างเรือนครับมื้อนี้ บ่ได้พาลง สวนครับลมแรงมื้อนี้
เพิ่นว่าว่าสิพาไปนั่งอยู่ป่าหม้องมะละว่าซั่น แต่ว่าลม
แต่มื้อเช้าลมสิพาไปนั่งอยู่ครับ ปากมันนี่ก็ป่าหมากมะละ <laughs> สวนยาย
เพื่อมันสิเซาลมบ่แม่นมันสิเฒ่าก่อนแล้วบ่ <laughs> บ่แม่นมันสิเหลืองแล้วบ่ เนื้อแบบฉ่ำหวานแรง เผ็ดๆสดได้บ่
หืม ลองมึงติ <laughs>
<laughs> บ่เอานำดอกตัวนั้น นี่ตัวนี้ก็ แซ่บคักคือกันโอ้ โตใหญ่ๆเด้งๆ
บ่ลองของข่อยเลย
หาลองตัวนั้นบ่แม่นสิได้หยุดไปหลายมื้ออยู่บ่ เอาส่ำนี้ก็พอ พอได้มานั่งเป็นหมู่ เปลี่ยนบรรยากาศ มันลงทะเล อากาศหนาว
ร่มมันอยู่2 มื้อ3 มื้อครับ
ลมใส่ปีใหม่บ่
หยุดลมจะ2 มื้อ นอกจากลมเป็นลมเลย
ไปพอดีถึงมือเพิ่นได้กุ้งลายเสือมา เนื้อนี่สิแน่นดีเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลยใหญ่เนาะ เนื้อออกเป็นหวานๆนะตัวนี้แซ่บสุดท้ายครับ
ถ้าเผ็ดต้องใส่ผักหลายๆ <laughs> ยาว ยาวโหดว่ะ <laughs> ให้ลมปาก
หน่วยผู้ดีคำ ผมแห้ง ผมผู้ดีกินครับ ง้อ เฮ็ดแล้ว ตุยเอาดอกอันนี้เศร้าสดแล้ว
<laughs> ว่าแม่นสิสดบ่ถึงอกถึงใจพุ่นนะ <laughs> มันต้องแบบนี้มันจั่งพอดี
ว่า อ้าวพี่น้อง
มันลองแบบ <laughs> เอาแบบสุกนี่แหละนะพี่น้อง
ว่า สดคือเก่า
แต่ว่าแบบดิบนี่สิ เนื้อหวาน
จะลองมาลองเลย
โอ้ย ก็สิม่วน
มันน่ะ
น้ำจิ้มก็กลิ่นหอมพริกเผา มันเอาแบบจิ้มน้ำจิ้มเอา
ขวดผัก
พอก็บ่
เอาอยู่ไม่เนี่ย ผักบดออกถึงว่า
ขอผักเพิ่ม
ขอผักเพิ่มครับ
เอาอีกบ่หรือพอ
พอแล้ว
พอก่อนบ่
พอก่อน
คันบ่พอก็สิเบิดเลยล่ะผัก เก็บมาหลายเติบ ตัวใหญ่กลายเป็นสองคำเอาดอก
ว่าบ่สู้สดคือเก่า
สุดเอาเลยบะ อุลัวอุลัว ตุยเลย อืม
อืม ทำไง
แบบ
แห้ง เผ็ดแห้งสด ถ้าบ่สดมันก็ นี่บ่ค่อยนัวปานใดครับถ้าบ่สด ถ้าได้สดก็มีแห้งยาวโลดแหละ
จะกินแล้วสิบ่ว่าแสบท้องวะ อืม
โอ้เบิดบ่เนาะข้อย บ่ซอยบ่ บ่
คุยใส่กับนี้เลย อืม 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 ว่าสิเอาคำเดียวมัน เต็มปากเต็มคำโพด อืมใช่ครับ
โอ้ นี่ถึงใจว่าตาย
ลองเหมือนกันนะ
เนาะงามสิ งามสิ
โอ้ดี ใส่ดิ
อ่ะ ขอพ่อเลยเด้
ลองเอามาก่อน
เพชรทำสดอยู่ครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
เออ
ง่าย ตัวเดียวเจียว
เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง
หวานอยู่
เนาะ
เอาเบิดคำบ่ แต่ก็ลวกเอาสิใช่กว่า
เออเนาะ เป็นไอ้ผมมักครับตัวนี้ มักไผมักมันเนาะ อัน
ถือเขาถือ
น้ำจิ้มฝีมือน้องกระแตมันเนี่ยโอ้ แน่นอนอยู่ครับ บ่าวกำก็ขอขอบคุณนะครับเนาะที่ติดตามชม บ่าวกำตลอดมา ให้กำลังใจบ่าวกำเนาะครับ
ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ